แม่
ใช่ค่ะ
น้องอุ้ม สาวยาวปืนใหญ่นะครับโอ้โห เจอนี่ดีกว่าครับหนักเหลือเกินครับ
ลูกนี้นะคะ
ขวัญณภัทร
ต้องยอมรับขวัญณภัทรนี่ตบข้อมือได้สะบัดแล้วก็ลงไปตรงกลางเลยค่ะ กัปตันทีมนะคะ ขวัญณภัทร
ฉายาเธอตาหวานนะครับ
อุ้ยแต่อย่าให้ได้ขึ้นตีเลยค่ะโหดค่ะ
บุกใหม่ครับโอ้โหให้ตามสูตรหัวเสาไม่ใช่
โอ้ยเรียบร้อยค่ะ
ตรงกลางเลยครับให้ตรงกลางเลย
โอ้โห เนี่ยค่ะดูข้อมือสะบัดนะคะของทางขวัญณภัทรค่ะ
ใช่ตาหวานตาหวาน
เนี่ยค่ะกระโดด เทคตัวนิ่งมากแล้วก็ตบกลางบล็อกลงไปเลยนะคะ
มาอย่างกับทีมชาตินะเทคสองขา
อ่า
ผลักข้ามมาก่อน ยกมาหัวเสาแล้วฟาดเลยค่ะเรียบร้อยค่ะ หมายเลขแปดนะคะก็คือขวัญณภัทร พอตั้งได้ค่ะคราวนี้ขึ้นฟาดมาสลับแล้วออกไปค่ะ ขวัญณภัทรนะคะหมายเลขแปด ฟาดลูกนี้ดึงไว้ได้ สวนคืนมาสลับล็อกออกไปค่ะโดยขวัญณภัทร โอ้นี่ค่ะบอลเสิร์ฟ ลงมาเสิร์ฟโดยขวัญณภัทรค่ะสุรนารีหกเท่ากัน โอ้เอสเลยค่ะ คือบอลเลียดตะข่ายดีมากเลยค่ะแล้วก็ฮุกตกลงมา ก้มลงมาจะเปิดบอลแรกแล้วค่ะกัญญารัตน์แต่ว่าบอลไม่ขึ้น มาที่กัญญาพัฒน์ดึงล้นกลับมา อีกครั้งสุรนารีมาจากสามเมตรโอ้จนได้ค่ะ โอ้แล้วนี่ทุบอยู่ฝ่ายเดียวเลยค่ะ อ่าคราวนี้เป็นทางขวัญณภัทรนะคะ อู้ยังได้อยู่แล้วผลักมาลูกนี้เซฟทันค่ะ ตีสวนคือฉลับล็อกโอ้พยายามเกี่ยวแล้วค่ะวริศรา เอากลับมาไม่ได้ค่ะ แซงได้อีกครั้งค่ะสุรนารียี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก เอาค่ะมาสวยเข้ามาตรงกลางจันทิมาติดบล็อก แกข้ามา โอกาสของสุรนารี หยอดโอ้บอลตามบล็อกมาเลยค่ะ อ่าหยอดของทางขวัญณภัทรนะคะเอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรกค่ะสุรนารียี่สิบแปดต่อยี่สิบหก
เนี่ยค่ะ ขวัญณภัทรนะคะ เป็นผู้เล่นที่กัปตันกิฟพูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ครับ
ตีสูงสูงช้าๆนะคะ
หายใจลดต้นคอมาแล้วครับ สิบสองต่อ สิบสาม ไอ เอส ยู วี ซี under ให้กับสิริวัลครับ ตีติดบล็อกลูกนี้ไม่มีใครลองครับ โอ้ยเข้ามาเข้ากันจนได้ครับ สิบสาม เท่ากัน
บล็อกช้าๆด้วยนะคะ ลูกนี้ของทางชุลีพรกับขวัญณภัทรค่ะ
เป็นขวัญณภัทรครับ
ค่ะ
มุมตรง ยังรับขึ้นมาได้ครับ อาร์ เอส ยู วี ซี แล้วก็โอ้ยเป็นคนนี้ครับขวัญณภัทรครับ ตีโค้งหลัง เคิร์ฟเคิร์ฟทะแยงลงไปครับ
เนี่ยค่ะ ยกสูงเลยนะคะ แล้วก็ตีบิดเข้าในค่ะ ไปลงมุมตำแหน่งหนึ่งพอดีเลยค่ะ ขวัญณภัทร อย่างที่กัปตันกิฟบอกค่ะเป็นผู้เล่นที่ตีช้าๆสูงๆนะคะ
ครับ
ตัวบล็อกต้องช้าอีกจังหวะ เสิร์ฟต่อค่ะ ขวัญณภัทร โอ้โห
โอ้โห สองลูกติดๆครับขวัญณภัทรครับ